สำหรับการรับน้ำหนักเนี่ยมันสามารถรับได้ชั้นละ 100 กิโลนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูเลยนะ ผมหนัก 80 นะครับ นี่นะครับ เนี่ยตอนนี้คือผมขึ้นมาแบบนอนชิวๆเลยนะก็การรับน้ำหนักเนี่ยรับได้แบบสบายๆเลย จะเป็นการวางของจิปาถะทั่วไปนะครับหรือเอาไว้จัดระเบียบเนี่ยถือว่าเหมาะมากนะครับการจัดระเบียบยกตัวอย่างก็อย่างเช่นของที่แบบหนักๆนะครับเราก็เอาวางไว้ข้างล่างนะครับหรือถ้าแบบของที่เราใช้ปกติทั่วไปที่แบบใช้บ่อยๆก็เอาเป็นตรงนี้มันจะเป็นระเบียบนะครับแล้วก็หาของได้ง่ายสำหรับการประกอบก็เป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับตัวนี้มันจะมีล็อกของเขาอยู่เราไม่จำเป็นจะต้องขันนะครับหรืออะไรเลยเพียงแค่เรานำมาใส่นะครับเนี่ยใส่แบบนี้จากนั้นก็กดลงไปนะครับ เนี่ยเพียงเท่านี้นะครับมันก็จะสามารถเป็นฐานของแผ่นวางได้แล้วจากนั้นก็นำแผ่นวางตัวนี้มาใส่อีกทีหนึ่งเนี่ยก็ใส่ไปประมาณนี้ครับ ปุ๊บเห็นไหมฮะเพียงเท่านี้ก็จะสามารถประกอบได้แล้วนะครับสำหรับชั้นก็แล้วแต่เราจะเลือกนะครับเราจะเลือก5ชั้นแบบนี้ก็ได้นะครับหรือจะเลือกเป็นแบบ4ชั้นก็ได้นะครับวัสดุก็จะเป็นเหล็ก แข็งแรงแบบนี้เลยก็แนะนำเลยครับผมสำหรับใครที่สนใจพิกัดผมปักไว้ให้แล้วนะครับ